ต้องคอยขยับมันด้วย
เมื่อกี้มันอัดอ่ะ
อ่ะแล้วอาจจะเนี่ยตอนนี้อ่ะเราต้องขยับคุมอย่าให้มันอย่าให้มันเคลื่อนไหวนานอย่าให้มันไม่เคลื่อนไหว
กี้มันถึงกี้มันถึงแล้วไม่ใช่
มันทึกแล้วมันทึกอยู่แต่มันทึกอยู่
ไม่ใช่ตากี้เนี่ยถึงถึงเอาอย่าง
ขยับไว้ไม่งั้นมันจะ standby อัตโนมัติ
โอ้ มืดมันเลย
โอ้ โห
สี่เจ็ด เดินเลยเนี่ย เดินเดินเดี๋ยวสองสองวะ ดีดีป่ะ รู้สึกสองสองดูดิ น่าจะดีดีเฮ้ยผมจะสองสองแล้วว่ะ ดูตรงนี้เขาดูได้ไหมธรรมดาคือเนี่ย มีวิทยุด้วยนะวิทยุสื่อสารเนี่ยซวยเลยนี่ มีทะเบียนป่ะ ไอคอมป่ะโมโตโรล่า คอม
จีนไอคอมจีนเครื่องไม่กี่พัน
วิทยุสื่อสารนะนี่สปาร์ต้า
ไม่มีอะไรของผิดกฎหมายอย่างอื่นไม่
มีของคอมมีมีใบใบย่าที่หาย ติดเบียนไอคอม ตรงนี้วิ่งไปดู นี่นี่ก็เปิด
ต้องมาแสน
ที่หายเลยเนี่ยนี่ก็เปิดดีเนี่ย
ไม่เจ็บแล้วให้เราเวียน
มันใช้ราชการอะไรนั่นแหละ เฮ้ยมันบอกมันจ่าเอกสมโพธิมันใคร
ของทรัพย์สินของเขาไง
มันเป็นมันเป็นอบตป่ะ มันลูกจ่าเอกมันมีตอบผมแล้วตอนนี้ต่างประเทศนะที่วันนี้
เดี๋ยวเขาตกลงแต่ค่าเสียหายได้ก็จบแล้วไม่มีอะไรหรอก
ไม่แล้วเจ้าของบ้าน
ผมไม่กล้าเข้าบ้านอยู่เนี่ย
สบาย
มีไปได้อยู่แล้ว
มีคนอยู่
เมื่อกี้
เจ้าของบ้านเป็นอย่างไรแต่
นอนมีคนนอนก็เจ๊งเลย
เปิดทาง เออ